ยุคนี้มันยุค New Normal ใครๆก็ปรับตัวเข้าสู่การใช้ชีวิตปกติรูปแบบใหม่กันหมด แหล่งท่องเที่ยวก็เช่นกัน ยิ่งต้องปรับตัวให้เร็ว อย่างที่นี่บ้านเราชัยนาท ตลาดโรงพักเก่าสรรพยา เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่ได้รับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนของประเทศติด1 ใน 10 มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนอาเซียน ซึ่งเราก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน มาเที่ยวมากิน มานอนที่นี่ วันเดียวไม่พอหรอก ที่นี่กิจกรรมเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดู ช่วงเช้าแวะมาไหว้หลวงปู่เฟื่องเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อน และขอบอกว่าโบราณสถานที่นี่เก่าแก่อายุเป็นร้อยปีอีกด้วย ช่วงสายๆมาชิมมาช็อปขนมโบราณของขึ้นชื่อกัน หรือจะไปหาซื้องานฝีมือเป็นของฝากก็ได้ เพลิดเพลินกับกิจกรรมมาทั้งวันแล้ว ได้เวลาเดินเล่นที่ชุมชนโรงพักเก่าสรรพยา กับบรรยากาศย้อนยุคในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วที่ขาดไม่ได้ต้องแวะถ่ายรูปแบบชิคๆคูลๆกันก่อน หิวแล้วละสิ แถวแถวเนี้ยของกินอร่อยอร่อยเยอะ มาหาอะไรกินที่ตลาดกรีนดี ตลาดปลอดโฟม 100%แหล่งรวมของดีสรรพยา ซึ่งขนมและอาหารที่นี่เป็นของโบราณหาทานยาก แต่ยังหาทานได้ที่นี่นะ จะบอกให้ และถ้าไม่รีบกลับก็พักซะที่นี่เลย เรามีที่พักโฮมสเตย์มาตรฐานไว้รับรอง เหมือนอยู่บ้านตัวเอง กินนอนกับเจ้าของบ้านสบายๆ สถานที่เที่ยวและที่พักในอำเภอสรรพยา เราได้รับการรับรองมาตรฐานมากมาย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนชุมชนของเรา บอกเลยว่าจะมาเที่ยวมากินมาพักครบครบจบที่อำเภอสรรพยา แล้วพบกันเร็วๆนี้
มาเที่ยวกันนะครับ
อย่าลืมมาเที่ยวสรรพยากันนะคะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอชัยนาท